คันนี้ครับรถกระบะครับสี่ประตูครับยกสูงครับตัว Highlander ครับกับเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ของตัว ดี ดี ไอ Blue Power ครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้กับ Isuzu นะครับ D-Max ครับ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ Hilander Cab สี่ครับกับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ครับ สามหมื่นสองพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรถยอดนิยมครับกับโฉมหน้าคันนี้ครับด้านหน้าจะได้ในส่วนตัวไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วครับมีไฟตัดหมอกครับคู่หน้าให้ในส่วนตัวรายละเอียดตัวด้านข้างครับแม็กอลอยนะครับขนาดสิบแปดนิ้วครับพร้อมกับยาง Bridgestone ครับปี สองพันยี่สิบสาม ประเด็นด้านข้างครับมีให้ครับในส่วนตัวกระจกมองข้างครับเป็น manual ครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างภายในคันนี้โฉมตัว Z นะครับจะได้ที่เป็นเบาะผ้าเบาะปรับเป็น manual ครับพร้อมพวงมาลัย multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายครับปรับระบบของตัว เอ ที เอ็ม ได้ครับมีระบบตัว display ครับเช็ค onboard นะครับระบบของการเลื่อนถลายครับ พื้นที่การลาดชันครับมีระบบของตัว auto start stop หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอครับธรรมดาครับใส่ ซี ดี พร้อมแอร์ manual ครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับของตัว Single Shift ของตัวหก speed เลยเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้ด้วยกัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองเลยครับวันนี้เรามีรายละเอียดของตัวรถครับกระบะรุ่นยอดนิยมครับกับตัวกระบะยกสูงครับตัว Highlander กับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดครับขนาด หนึ่งจุดเก้า ของตัว ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ กับ Isuzu นะครับ D-Max ครับ หนึ่งจุดเก้า Z ครับ Hilander Cab สี่ ครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับรถสภาพเดิมๆสีสวยกับเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้กับเลขไมล์สุดน้อยครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ ห้าแสน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์จัดยอดเต็มครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลย ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดตัวรถด้านหน้าด้วยกัน เริ่มจากด้านหน้านะครับในส่วนตัวงานโคมไฟครับโฉมของตัวนี้จะได้งานไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วครับหลอดด้านในจะเป็นหลอดลูกแก้วเลยสกินงานของตัวงานด้านในของตัวงานหลอดลูกแก้วนะครับตัดด้วยงานด้านนอกที่เป็นสกินงานสี silver โครเมียมไฟ daytime ตัว L ครับมีให้ ด้านในของตัวงานโคมครับตัดด้วยงานครับพลาสติกสี piano black สภาพโคมเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับโฉมของตัวนี้คิ้วงานตัดตัดงานที่เป็นคิ้วของตัวโครเมียมนะครับกระจังหน้าครับเขี้ยวยักษ์ครับเหมือนเดิมสองชั้นของตัวลายโครเมียมมีให้โลโก้หรือแบชของตัวอีซูซุครับมีให้เหมือนเดิม ไฟฝั่งซ้ายครับหลอดลูกแก้วนะครับ มีไฟเลี้ยวหลอดไส้ครับสีส้มด้านหน้าตัดด้วยงานของตัวด้านล่างที่เป็นไฟ daytime ครับตัว L คิ้วด้านบนครับตัดด้วยงานครับอ่าสกินของตัวครับสี silver โครเมียมนะครับคันนี้ลูกค้าจะได้ไฟตัดหมอกครับคู่หน้ามาแล้วนะครับ ในส่วนตัวรายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกครับ ด้านล่างตัดงานของตัวขอบสกินงานครับที่เป็นงานสี silver โครเมียมครับด้านในตัดด้วยงานพลาสติกสีดำด้าน สภาพโคมตัดหมอกครับเดิมๆไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับจากนั้นจากนั้นหน้าพลาสติกช่องรับลมสภาพเหมือนเดิม ฝั่งขวาให้ดูนะครับสภาพเหมือนเดิมไฟตัดหมอกครับ ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับด้านขอบสกินงานครับตัดด้วยงานโครเมียมสี silver นะครับ คันนี้ลูกค้าจะได้งานทะเบียนครับที่เป็นนะครับแปดกไก่ครับสอเสือครับเก้าหกศูนย์แปดนะครับ จำคันนี้ไว้นะครับแปดกไก่สอเสือครับเก้าหกศูนย์แปดกรุงเทพมหานครครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับกระบะ Isuzu ครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า Z ตัว Highlander ครับ cab สี่เกียร์อัตโนมัติหก speed ครับกับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ เก้าหมื่นครับ เก้าพัน บาทคันนี้สามารถโทรหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์นะครับศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมครับโทรทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวไฟแนนซ์ครับค่างวดแล้วก็รายละเอียดของตัวรถก่อนได้นะครับต่อมารายละเอียดของตัวงานฝากระโปรง ฝากระโปรงสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยครับอ่าลักยิ้มหรือรอยขีดข่วนของตัวงานฝากระโปรงสามเหลี่ยม curve ของตัวงานกระโปรงครับทั้งสองฝั่งสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยของการครับชนโครงสร้างครับเป็นจนของเรารถทุกคันคัดเกรดคัดคุณภาพครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปี warranty โครงสร้างอยู่แล้วลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต่อมารายละเอียดของตัวกระจังด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมแม็กด้านข้างครับแม็กสิบแปดนิ้วแม็กอัลลอยครับ เดิมๆจากโรงงานครับเป็นแม็กหกอ่าน็อตหกรูนะครับพร้อมกับด้านหน้างานที่เป็นเบรกดิสครับ ยางได้ยาง Bridgestone ครับปี สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ยางครับหน้ากว้าง สองหกห้า นะครับความหนา หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด ลายตัวปียางครับให้ดูนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับสภาพยางใหม่ๆครับ สวยๆคันนี้ใช้งานได้ยาวๆครับกับยาง Bridgestone ในส่วนตัวโช้คด้านหน้านะครับแห้งๆเดิมๆไม่มีรอยของการอ่าถอดนะครับของตัวงานโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมดยางมีให้เหมือนเดิมครับบังโคลนด้านหน้ามีให้งานมาด้านข้างครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับลายตัวโลโก้แบชของตัว Highlander ข้างครับมีให้โฉมของตัวที่เป็นครับ หนึ่งจุดเก้า Z ครับจะได้กระจกพับที่เป็น manual นะครับโฉมของตัวกระบะของตัว Highlander ครับจะเริ่มต้นด้วยครับเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดเก้า ครับตัวแอร์ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนนะครับ ห้าหมื่น ถ้าเป็นอ่าของตัวโฉมที่เป็นตัว Z ครับราคาจะขยับขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ ตัวท็อปสุดก็จะเป็นตัว Z Package นะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ของตัว Z Package ราคาอยู่ที่ แปดแสนนะครับ สี่หมื่น นะครับ ในส่วนตัวคันนี้ครับ จะตกราคาอยู่ที่ประมาณครับ เจ็ดแสนปลายๆนะครับถ้าซื้อกับเราตอนนี้ครับราคาของเราอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้กับเลขไมล์น้อยๆเลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้ครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสาม นะครับ โทรหาผมทักหาผมสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับแล้วไฟแนนซ์ก่อนได้ ในส่วนตัวงานกระจกครับมีระบบของตัว Safety System ครับ Auto Alarm ครับ การการโจรกรรมบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลนั้นด้านข้างกันศาสตร์เดี๋ยวผมทำการติดตั้งให้ครับในส่วนตัวประตูทั้งสี่บานสามารถเลือกสีได้นะครับแจ้งผมได้เลยกระจกด้านหน้าครับเดิมๆจากโรงงานครับภาษีพรบเราต่อให้ถึงปีหน้าและปีหกเจ็ดครับคันนี้หมดวันที่สิบห้ากรกฎาคมครับสองห้าหกเจ็ดรายละเอียดตรงงานหลังคาครับมีเสาสัญญาณให้พร้อม ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวภายในนะครับ แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับพลาสติกขึ้นรูปครับตัดงาน trim ที่เป็นสีบรอนซ์เลย ระบบ central lock มีให้ประตูทั้งสี่บานครับด้ามจับเปิดประตูเป็นงานโครเมียมเหมือนกันทั้งหมดนะครับ วัสดุ soft touch ครับในส่วนตัวงานด้านข้างมีให้ครับเป็นเบาะหนังสีดำตัดตะเข็บงานด้ายสีขาวนะครับจุดลงไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีที่วางขวดน้ำครับแก้วน้ำลำโพงให้ สภาพของตัวแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ ซิลิโคนเดิมๆนะครับอ่ารอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆแท้ๆนะครับจากโรงงานรายละเอียดของตัวงานครับหัวน็อตครับของตัวแผงประตูด้านหน้าการยึดแผงประตู mark สีแต้มสียังอยู่ครบนะครับไม่มีการถอดของตัวแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายรอยงานของตัวเสา เอ เดิมๆสวยๆนะครับให้ดูนะครับหัวน็อตเรียงเดิมๆคมๆด้ามจับของบุคคลขึ้นครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่นั่งด้านค่ะ ขึ้นขึ้นด้านข้างครับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านขับเบาะปรับเป็น manual เลยเป็นเบาะผ้านะครับเบาะครับเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลยให้ดูรอยโครงสร้าง เม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับจากโรงงานไม่มีการตัดต่อและการเชื่อมต่องานเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดตัวด้านข้างครับหัวน็อตเดิมๆเรียงคมๆเดิมๆสวยๆครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับกับรถปี สองพันสิบเก้า ครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ครับตัว Type Z คันนี้ โทรสอบถามผมก็ได้เลยที่เบอร์นะครับศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ในส่วนของตัวภายละเอียดของตัวแผงตัวด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับเหมือนกัน พลาสติกขึ้นรูปครับ มีวัสดุ soft touch ครับแล้วก็กระจกโล่งไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ประตูทั้งสี่บานแต่แผงประตูของบานด้านหลังจะมีปุ่มครับเพิ่มเติมมานะครับในส่วนของตัวปุ่มครับอ่าล็อกเด็กไม่สามารถเปิดใจภายในได้กรณีที่มีเด็กนั่งมาด้วยด้านหลังครับทางการเปิดปิดได้นะครับป้องกันอันตรายจากการที่เด็กนั่งในส่วนตัวด้านหลัง ประตูเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อนะครับหรือการเคาะงานเชื่อมต่องานเพิ่มเติมภายในครับ เบาะผ้าครับแต่แท้เดิมๆจากโรงงาน มีที่พักแขนนะครับตรงกลางให้พร้อม หมอนรองคอมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับด้ามจับ บุคคล headroom มีให้ครับไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ เกาะจิงโจ้ครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับแต่ว่าฝั่งบุคคลที่นั่งข้างมีที่แขวนของครับให้รับน้ำหนักได้สี่กิโลนะครับอีกหนึ่งจุด ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้ รายละเอียดครับสภาพเดิมๆสามารถทำการพับ เบาะครับใช้พื้นที่แถวสองตรงนี้ได้นะครับกรณีที่มีกระเป๋าเดินทางครับหรือสิ่งของทีวีที่ไม่อยากให้เปียกแดดเปียกฝนสามารถทำการทับพับพื้นที่ของตัวเบาะแถวหลังครับเพื่อใช้ประโยชน์ใช้ใช้สอยได้ ต่อมานะครับในส่วนของตัวแม็กด้านหลัง สภาพเดิมๆสวยๆเลยไม่มีปีนล้อฟุตบาทครับยาง Bridgestone ปีที่สองนะครับ ให้ดูรอยแชสซีโครงสร้าง สภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเหมือนเดิมบังโคลนด้านหลังมีให้ ด้านหน้าได้งานเบรกดิสนะครับด้านหลังจะเป็นงานที่เป็นเบรกดำนะครับ ลายตรงงาน body เดิมๆครับสวยๆเลยคันนี้ก็รถปีสองพันสิบเก้า ไฟท้ายครับคันนี้เขาจะได้ในส่วนตัวไฟครับที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับงานไฟเบรกไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มยังเหมือนเดิมกับงานไฟถอยโลโก้แบชของตัว Isuzu D-Max มีให้ครับด้ามจับงานท้ายครับสี silver โครเมียม กับตัวท้ายที่เป็นตัว Z ของตัวเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ มีให้เหมือนเดิมครับงานด้านท้าย ฝั่งขวาครับสภาพโคมของตัวท้ายครับเดิมๆนะครับฝั่งขวากันชนด้านท้ายครับพลาสติกครับกับงานสกินครับที่เป็นงานครับของตัวขาโครเมียมนะครับ ล้ออะไหล่ครับด้านล่างมีให้ให้ดูช่วงล่างนะครับไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวงานช่วงล่างครับหรือการเคาะงานหรือเชื่อมต่องานเพิ่มเติมครับก่อนส่งมอบผลทำการชำระล้างครับทำสปาเบื้องต้นตรวจสอบเช็คห้องเครื่องล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับแล้วก็เช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบอยู่แล้ว ลายของตัวงานฝั่งขวานะครับให้ดูครับสีเดิมๆสวยๆเลย body เดิมๆแม็ก ไม่มีปีนล้อฟุตบาทนะครับยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นของตัวปีสองพันยี่สิบสอง รอยคัสซีโครงสร้างครับแท้เดิมๆนะครับจากโรงงานไม่มีการครับเชื่อมต่อหรือการเข้างานบังโคลนด้านหลังมีให้ครับบันไดด้านข้างครับมีให้พร้อมเลย ในส่วนของตัวแผงประตูครับให้ดูรอยผมให้ดูรอยเป็น arc marking เดิมๆนะครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงานหัวน็อต mark สีแต้มสียังอยู่ครบนะครับ รถสะบันโดยสวยๆครับกับคันนี้ครับกระบะ ยกสูงตัว Highlander ครับกับเครื่องยนต์ครับสุดประหยัดหนึ่งดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ครับตัว Type Z ครับปี สองพันสิบเก้า การเลขไมล์ครับอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ สองพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ ห้าแสน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จากยอดเต็มครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามครับกับเครื่องยนต์คันนี้สุดประหยัดเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ของตัว Isuzu D-Max นะครับ ในส่วนของตัวอะไรของตัวล้อด้านหน้า แม็กสภาพเดิมครับ ไม่มีปีนล้อฟุตบาทฝาครอบมีให้ ยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสองโช้คแห้งเดิมนะครับจากโรงงาน ไม่มีการดัดแปลงส่วนตัวงานโช้คหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกมีให้เหมือนเดิมบังโคลนด้านหน้ามีให้ งานกุญแจคนนี้จะได้กุญแจที่เป็น smart key นะครับกุญแจมีให้แล้วทั้งสองดอกนะครับ ด้านใน เหมือนกันครับมีล็อกกระจกนะครับแล้วก็ระบบ central lock มีให้ one touch auto ไฟฟ้าขึ้นลงครับบานบุคคลที่ขับฝั่งสามสามบานซ้ายที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าขึ้นลงเป็นปกติเลย โครงสร้างของตัวงานครับเสา A ฝั่งขวาด้านหน้านะครับ body เดิมสีเดิมนะครับด้ามจับมีให้รอยโครงสร้าง เป็น arc marking นะครับเดิมๆแท้ๆไม่มีการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของรายละเอียดครับด้านใน เบาะครับเป็นเบาะผ้าปรับเป็นนวดนะครับ โครงสร้างของตัวงานเสา B นะครับ ฝั่งขวาหัวน็อตเดิมๆคมๆสติ๊กเกอร์การลงยางครับมีให้พร้อมเลยบอดี้เดิม หัวน็อตเดิมๆในส่วนของตัวภายในครับคันนี้ เป็นพวงมาลัยครับ multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายครับ ระบบของตัวเซตของตัวระบบ Entertainment ได้ มีระบบของตัว Display Check on Board ครับพวงมาลัยวัสดุด้วยหุ้มพลาสติกหนังหนังนะครับ หุ้มพวงมาลัยสามก้าน พร้อมระบบตัวกันการเลื่อนไถลครับ มีให้การพื้นที่ลาดชันเบาะในส่วนตัวกระจกพับเป็น manual นะครับ สามารถปรับเลนกระจกได้ซ้ายขวา มีระบบของตัว auto start stop ครับ แล้วก็ปรับระดับของตัวไฟด้านหน้าได้ สาม ระดับ ผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับขนาด หนึ่งจุดเก้า ของตัว ดี ดี ไอ Blue Power แรงม้าคันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลย เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะสุดประหยัดครับกับตัวโฉมของตัว Isuzu D-Max ขนาด หนึ่งจุดเก้า ในส่วนของตัวหน้าปัดไมล์ฝั่งซ้ายวัดรอบตรงกลางหน้าจอดิจิตอลครับบอกการใช้งานของตัวเกียร์อุณหภูมิ แล้วก็ปริมาณของตัวน้ำมัน เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแล้วนะครับอยู่ที่ครับ สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบด้านหน้าคอนโซลครับพลาสติกขึ้นรูปครับมีช่องใส่ของ ให้นะครับ แล้วก็ไฟ Emergency Light เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ธรรมดาครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายได้พร้อม Air Manual นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับหก speed ที่เป็น Sequential Shift นะครับ มีพอร์ตของตัว Power Outlet ครับ แล้วก็พอร์ตของตัว ยู เอส บี AUX ให้นะครับ เบรกมือ manual ปกติครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้งานของตัว U-box ตรงกลาง เป็นวัสดุของตัวหนังครับหุ้มให้แล้วนะครับ ตัดตะเข็บได้งานสีขาว U-box เดิมๆ คอนโซลด้านหน้านะครับ มีพอร์ตของตัว power outlet ให้ให้ครับ แล้วก็ขนาด สิบสอง อ่าโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เอเดนชักมีให้ครบเลยคันนี้ ในส่วนของตัวเอกสารคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆกับเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้ กับราคาครับอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ เก้าหมื่นครับ เก้าพัน ปีรถปี สองพันสิบเก้า ครับ กับเลขไมล์ครับ หลักหมื่นอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เราไม่มีปรับราคาขึ้นจากสคบเราขายตามสคบจริงๆนะครับ ในส่วนของตัวแผงบังแดดครับ มีกระจกให้ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลครับมีให้กระจกมองหลังไปตัดแสง manual เลยแผงบังแดดบานบุคคลที่ขับไม่มีกระจกให้ รถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ครับตัวไทยแซดครับรถปี สองพันสิบเก้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวเราพามาชมและดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกัน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นครับเชื้อเพลิงดีเซลเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ครับของตัว ดี ดี ไอ Blue Power ของทาง Isuzu เลย สิบหก วาล์ว สี่สูบเรียงครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว Common Rail Direct Injection ครับมีระบบของตัวเทอร์โบที่เป็นตัว วี จี เอส นะครับระบบล้อมระบบของตัวระบายของตัว Intercooler แรงม้าครับคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับงานของตัวเครื่องยนต์ฝาครอบเครื่องมีให้ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับหรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมทำการครับทำสปาล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ในส่วนตัวงานฝากระโปรงนะครับให้ดูหัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆคมๆไม่มีการถอดของตัวชุดฝากระโปรงด้านหน้านะครับรอยเม็ดอาร์ค marking ตะเข็บซีโคนเดิมๆเลยด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์ของตัวอ่าฝากระโปรงมีให้นะครับ ฉนวนกาวความร้อนมีให้ฝั่งซ้ายครับให้ดูนะครับเหลี่ยมน็อตคมๆเดิมๆสวยๆเม็ดอาร์ค marking เดิมๆแท้ๆจากโรงงาน แก้มฝั่งซ้ายนะครับไม่มีการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับด้านหน้าให้ดูหัวน็อตนะครับเหลี่ยมเดิมๆคมๆสวยๆไม่มีการถอดแผงหม้อน้ำด้านหน้านะครับ name plate ของตัวมกครับมีให้ครบเลย ในส่วนของตัว warranty ครับของทางเพชรยนต์ครับดูแลหลังการขายอยู่แล้ว ถ้ารถคันนี้ครับมีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราดูแลหลังการขายครับเกี่ยวระบบของตัวครับเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับสามสิบวัน หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับถ้ามีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ครับ Z ครับตัว Hilander Cab สี่ ปี สองพันสิบเก้า สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สวัสดีครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถกระบะครับสี่ประตูยกสูงครับตัว Hilander ครับกับเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ของตัว ดี ดี ไอ Blue Power ครับ รถปี สองพันสิบเก้า ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆกับเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้กับเลขไมล์ครับ แค่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ ห้าแสน นะครับ เก้าหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับแต่คิดตามระยะทางครับเบื้องต้นเราแถมดิวสมาร์ทครับบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าหนึ่งปีในกรณีฉุกเฉินให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจคันนี้โทรหาผมได้เลยที่เบอร์นะครับศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามนะครับ เซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นรายของตัวรถครับหรือว่าไฟแนนซ์ ฝากกดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามในส่วนตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสอง อี พี หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสบายสวยเราจะนำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ